ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับปอกันอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้นะคะก็จะมาทำวิดีโอ unbox เหอะเสื้อผ้าเพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดติดตามประมาณนะคะจะรู้ว่าเป็นคนชอบแต่งตัวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ปอเป็นคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้าราคาแบบ ไม่เป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าราคาแพงอะไรเงี้ยแต่คือจะต้องดู trendy ดูทันสมัยตามเทรนด์ของคนที่เขาแต่งกันตอนนี้นะคะ แล้วก็สายฝอนิดนึงปะไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละจะมา unbox เสื้อผ้าตามที่ปอสไตล์ที่ปอชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ ไม่รู้สไตล์อะไรแต่คือสไตล์ที่ปอชอบ <laughs> โอเค ทุกคนมากล่องใหญ่มากวันนี้เราจะมาเหอะเสื้อผ้าจากเว็บไซต์ SHEIN กันนะคะนี่ เพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อเว็บไซต์นี้กันแล้วนะคะ SHEIN นะตอนแรกอ่านชื่อเขาว่า Shine Shein นะคะแบรนด์ SHEIN นะคะเพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขาเลยหรือผ่านแอปของเขาได้เลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ทั่วโลกอยู่เมืองไทยอยู่ออสเตรเลียหรืออยู่ประเทศไหนๆเขาส่งทั่วโลกเลยนะคะทุกคน ปอเคยสั่งเสื้อผ้าจากเว็บไซต์นี้มาก่อนหน้าแบบ 3-4 รอบแล้วนะคะคือแบบจ่ายด้วยเงินตัวเองแบบเสียเงินเองเยอะมากเพราะว่าเขาจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าใน range ที่ราคาไม่แพงเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่แพงสำหรับต่างประเทศเท่านั้นนะคือสำหรับเมืองไทยก็ถือว่าไม่แพงราคาปกติเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้เข้าไปในเว็บไซต์ SHEIN นะคือจะรู้ว่าเสื้อผ้าเยอะมาก ไม่ใช่เป็นคนสไตล์ปอใส่เท่านั้นคือเขามีหลายสไตล์มากไม่ใช่แค่สไตล์แบบอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าคนไหนเป็นสาวๆทำงานนักเรียนหรืออะไรเงี้ยลองเข้าไปดูกันได้นะคะโอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะแล้วก็มา unbox กันเลยดีกว่า ตัวแรกที่ปอสั่งมาค่ะเพราะว่าตอนนี้สไตล์นี้เขาฮิตกันมากๆเลยอะทุกคน คือเขามาเป็นเซตนะ จะมาเป็นตัวเสื้อกับ feel แบบกางเกงเลกกิ้งนะคะที่ปอบอกว่าเขาฮิตกันทุกคนมันคือเป็นสไตล์ที่แบบเหมือนใส่เสื้อกับตะเข็บอะทุกคนเห็นปะ <laughs> นี่คือสไตล์ของเขาทุกคนตอนนี้มันฮิตมากจริง ๆ แล้วคือแบบคนไหนลองใส่นะ มันสวยสวยจริงๆนะต้องลองดูมันคือสไตล์กับตะเข็บของเขาอย่างนี้นะคะ นี่ตัวนี้คือมาเป็นเซตอย่างนี้นะมีทั้งเสื้อ แล้วก็เป็นกางเกงเลกกิ้งอย่างนี้นะคะ กางเกงก็จะเป็น feel แบบ กับตะเข็บเหมือนกันนะ ตอนนี้คือฝรั่งฮิตมากทุกคนพอใส่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบแบบปอมีเสื้อแบบสไตล์อย่างเงี้ยมาแล้วนะคะ แล้วพอเห็นตัวนี้สไตล์นี้ในเว็บไซต์ SHEIN นะ ก็เลยแบบจะต้องมีเพราะว่าใส่แล้วเคยชอบมากๆ เป็นเซ็ตที่แบบใส่สบายๆแต่ดูมีอะไรทุกคนดูแบบ chill แต่แบบ chill แบบมีสไตล์อ่ะนึกออกปะใส่กับรองเท้า sneaker อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะถือกระเป๋าแบบ Prada หรือแบบใช้กระเป๋าแบบ mini bag อะไรอย่างเงี้ยสบาย chill แต่มีสไตล์จริงๆทุกคน <laughs> item ส่วนมากที่ปอสั่งมาจากเว็บ SHEIN เลยค่ะจะเป็นไซส์เล็กสุดเนาะถ้าเกิดเขามี extra small ปอก็จะสั่ง extra small หรือว่าเกิดเขาเล็กสุดคือ S ปอก็สั่ง S นะคะเซตนี้นะคะ ราคาทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อนะคะราคาเซตละ350 บาท คือแบบราคาดีมากแล้วคือมาเป็นเซตด้วยนะทุกคน ดีจริงอะและยิ่งปออยู่ออสเตรเลียทุกคนเสื้อผ้าที่ออสเตรเลียมันแพงแล้วคือพอได้ราคาแบบเนี้ย คือแบบดีอะแล้วส่งมาที่ออสเตรเลียอีกปอสั่งของจากเว็บไซต์ SHEIN ส่งมาที่ออสเตรเลียนะคะไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งก็ถึงที่ปอแล้วนะรู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนคนไหนอยู่ที่ไทยนะคะปอเห็นคนอื่นเขาพูดกันก็คือประมาณแบบไม่ถึงอาทิตย์ก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ไทยอาจจะมีโดนเก็บภาษีนะอาจจะแบบมีบ้างหรือไม่มีบ้างแบบบางคนสั่งเยอะก็ไม่โดนบางคนสั่งเยอะก็โดนอะไรอย่างเงี้ย มันแบบเขาดูสุ่มตรวจแบบเรียกว่าไงมันคาดการณ์ไม่ได้เรื่องภาษีอะไรเงี้ยแต่เสื้อผ้าถูกเพราะว่าไม่น่าจะโดนเยอะนะน่าจะแบบเพราะว่าถึงแม้โดนภาษีก็แบบ feel น่าจะคุ้มอ่ะ ทุกคนตัวต่อไปเขาคือ bodysuit นะคะทุกคนปอไม่รู้จะโชว์ตัวนี้เพื่อได้ดูยังไงดีเพราะว่า พอโชว์แล้วมันแบบเฮ้ยอะไรดูไม่เลยเดี๋ยวปอจะ insert รูปในเว็บไซต์ SHEIN เขาไว้ให้นะคือเป็น bodysuit ที่แบบ สวยแล้วก็ดู sleek มากทุกคนปอมี bodysuit เยอะใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เป็น bodysuit ที่แบบไม่เหมือนตัวอื่นอะไม่เหมือนตัวอื่นที่ปอเคยมีมันเขาแบบพาดหลังมีแขนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดูแบบดูเก๋ดีใส่สบายดู sleek ไม่ดูโป๊ไปแต่ยังมีความเซ็กซี่นะคะ bodysuit ตัวนี้นะคะปอสั่งไซส์ extra small มานะคะราคา200 บาทนะคะตัวนี้ถ้าเกิดคนไหนแบบอยากจะไปงานกลางคืนแล้วแบบแต่ยังอยากดูแบบ put together อะไรเงี้ย bodysuit นี้แนะนำมาก ดูแบบเรียบหรูแต่เซ็กซี่แต่ดูแบบมีคลาสอะไรเงี้ย ชิ้นต่อไปนะคะปอพยายามที่จะสั่งกางเกงมามากขึ้นนะทุกคนปอรู้สึกว่าปอเป็นคนที่มีเสื้อแล้วก็เดรสเยอะมากแต่กางเกงอย่างเงี้ยมีแต่กางเกงยีนแบบซ้ำๆกันถึงแม้คนหน้าตาต่างกันนิดนึงแต่คือแบบเหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ยปอรู้สึกว่าปออยากใส่แบบกางเกงขายาวอย่างเงี้ยมากแต่คือใส่กางเกงขายาวแต่ไปงานกลางคืนได้อะไรอย่างเงี้ยแบบใส่ขายาวดูเซ็กซี่อ่ะเนี่ยปะปกติปอใส่ขายาวแล้วก็ดูแบบ มันไม่ได้อะ <laughs> ปอก็เลยสั่งตัวนี้มานะคะเป็นกางเกงอย่างนี้ตอนนี้อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงอาจจะดูแบบถุงขยะนิดนึงนะคะทุกคนแต่ตัวนี้คือแบบ material อย่างเงี้ยเขา in trend มากเพื่อนๆหลายคนจะเห็นว่าปอเคยใส่ material อย่างนี้หลายรอบแล้วนะคะ มันเป็นคล้ายๆแบบหนังแต่แบบ เป็นหนังนิ่มอะทุกคนตอนนี้อาจจะดูแบบ material ใส่กับตัวอื่นยากเลยถ้าเกิดใส่นะโอ้โหคือแบบดูคลาสสิกมากปอชอบมากทุกคนเป็นกางเกงอย่างนี้นะคะเป็นแบบ loose fit ไม่ได้ฟิตมากเกินไปเนาะแล้วก็ขากางเกงอย่างนี้ปอชอบตัวนี้เพราะว่ามันไม่ยาวเกินไปทุกคนคือปอเป็นคนตัวเตี้ยใช่ไหมคะปกติสั่งกางเกงจากต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยาวเกินไปแบบไซส์ฝรั่งอะแต่คือตัวเนี้ยมันไม่ยาวไปใส่ส้นสูงแล้วแบบใส่สวยพอดีเลยนะคะตัวนี้ไซส์ small นะคะราคาอยู่ที่550 บาทนะชอบมากตัวเนี้ยได้ใส่แน่นอนนะอยากได้มานานแล้วได้แล้วแล้วคือแบบฟิตพอดีกับหุ่นปอเลยอะปกติหุ่นปอเป็นคนใส่กางเกงขายาวไม่ค่อยสวยเพราะอย่างที่บอกปอเตี้ยเนาะทุกคนแล้วปออยากจะบอกว่าปอมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆด้วยนะเผื่อคนไหนอยากจะแบบไปซื้อตามกันไปช้อปปิ้งตามกันนะคะถ้าเกิดเพื่อนคนไหนใช้โค้ด saranya c15 นะคะจะรับส่วนลด 15% จากเว็บไซต์ SHEIN ไปเลยนะ item ทุกชิ้น 15% เลยอย่าลืมไปใช้กันนะคะจะได้ส่วนลดนะ saranya c15 เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงหน้าจอสไตล์ปอตัวเนี้ยกางเกงตัวเนี้ยต้องมีจริงไหมต้องมีจริงมันแบบมันดูคลาสสิกมันดูแบบมีภูมิฐานแต่เซ็กซี่อะไรแบบนี้ ไม่รู้อะไรกับเซ็กซี่แล้วภูมิฐานเดี๋ยวนี้แบบไม่อยากที่จะแบบดูแรดอย่างเดียวแล้วอยากจะดูแบบมีภูมิฐานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เรามีความเซ็กซี่และมีภูมิฐานนะใช่ไหมเราจะมาความแบบสดใสเดรสไปปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างนะคะปอเลือกเดรสตัวนี้มานะคะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยทุกคนใส่แล้วสวยไม่ว่าคนท้องจะอ้วนจะอวบจะผอมใส่แล้วสวยแน่นอนนะคะเขาจะเป็นเดรสยาวอย่างนี้ถึงจะประมาณแบบตรงน่องขาแต่คือใส่แล้วแบบดูพริ้วด้วยสวยมากๆเลยนะคะเป็นลายสีเขียวอย่างนี้รู้สึกว่าในเว็บไซต์เขาจะมีลายอื่นด้วยนะแต่เป็นทรงนี้ตรงหัวไหล่เขาสามารถใส่ได้แบบขึ้นมาตรงหัวไหล่หรือจะเอาแบบล่นไหล่อะไรอย่างนี้ก็ได้ดูเซ็กซี่หน่อยอะไรเงี้ยเดรสตัวนี้ปอนนึกถึง feel แบบไปทะเลหรือออกไปสวนจตุจักรอะไรอย่างเงี้ยใส่ชุดแบบเป็น summer vibe แต่แบบไป chill แบบกินได้กินแล้วพุงออกได้แต่แบบดูไม่อ้วนเพราะว่าชุดมันแบบไม่ได้แน่นนะนึกว่าดูแบบ chill แต่ไม่อึดอัดแล้วก็สบายตัวแล้วก็สวย <laughs> นี่นะคะชอบมากชอบอีกแล้วชอบทุกตัวเลยไม่ใช่อะไรเดรสตัวนี้นะคะราคาที่340 บาทนะ340 บาทใช้โค้ดปอ 15% ก็ลดเข้าไปอีกนะเขามีสีเขียวสีเหลืองสีชมพูให้เลือกด้วยตัวต่อไปนะคะคือตัวนี้นี่เองนะเป็น crop top นะคะทุกคนตอนแรกก็จะบอกว่าแอบ fail นิดนึงเพราะว่าตัวโซ่เนี้ยมันแบบมันยาวเกินไปทุกคนดูดิใส่แล้วห้อยมาอย่างนี้เลยแต่เมื่อกี้นี้มาดูชัดๆแล้วเพิ่งเห็นว่า เขามีตะขอมาให้นะคะ คือมีตะขอปรับแบบความยาวได้ ปอก็โง่นึกว่าแบบอ่ะเขาให้เราใส่อย่างนี้หรอ แล้วแบบจะใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ปอก็เลยมาแบบมาพาดนี้แทนถึงทำให้ใส่ได้นะคะ แต่นั่นแหละโอเค ตอนนี้ไม่ fail แล้ว <laughs> คือเขาปรับสายได้นะคะ จะแบบจะทำให้สายยาวหรือสั้นก็นะตามใจทุกคน ตัวนี้คือเขาจะเป็น crop top อย่างนี้นะคะ เป็นทรงอย่างนี้ทุกคนจะบอกว่า crop ทรงแบบอย่างเงี้ย ทรงที่แบบมันมีความ V ตรงเนี้ย V แบบตรงข้างล่างอย่างเงี้ย หรือว่าจะ V แบบอย่างเงี้ย จากด้านบนอ่ะ เป็นเสื้อเป็น top นะ ตอนเนี้ยมาแรงมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรทรงนี้คือมาแรงมาก trendy มาก ทุกคนคือใส่เนี่ยเลยสั่งมา แล้วแบบผ้าเป็นเนื้อ velvet สวยลายผีเสื้อนะคะ น่ารักมาก แต่บอกเลยว่าทรงเนี้ยมาแรงจริงๆทุกคน crop top ตัวนี้นะคะ ราคา 150 บาทเนาะดูเก๋ดี แต่คือเวลาซักปอไม่แน่ใจว่าจะซักยังไงนะเอาจริง อาจจะต้องเป็นอะไรที่ใส่แล้วไม่ซักอะเพราะว่าตรงนี้มันเอาออกไม่ได้ก็นะอาจจะไม่ได้ซักนะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นกางเกงมาแล้วปอซื้อกางเกงมาอีกตัวหนึ่งเป็นกางเกงที่ material เดียวกับอีกตัวหนึ่งนะคะเขาจะเป็น feel แบบกางเกงเชิงเลกกิ้งนิดนึงนะคะ คือแบบไม่ได้รัดขนาดเลกกิ้ง แต่ก็แบบมีความรัดแต่ไม่รัดขนาดนั้นนะนึกออกปะตอนนี้ก็อินมากเทรนด์ฝรั่งฮิตกันมากๆนะคะกับกางเกงmaterial นี้สไตล์นี้เนาะที่ปอจะบอกว่าเขาฮิตกันคือมันคือตรงนี้ทุกคน มันคือที่แบบขาเขาอะมันแผ่มาอย่างเงี้ยเห็นปะคือตรงแบบตรงปลายขากางเกงปอเรียกไม่ถูก มันแผ่มาอย่างเงี้ยถ้าเกิดใส่กับ sneaker Jordan ใส่กับ Nike Air Force ใส่กับส้นสูงนะ สวยมาก นี่คือครั้งแรกที่ปอลองใส่คือแบบชอบมาก ชอบที่แบบมันแผ่ตรงเนี้ยไม่รู้ทำไมมันต้องแผ่นะไม่แผ่ไม่ได้นะทุกคน และปอชอบอย่างที่ตัวอย่างที่บอกไปว่ากางเกงขาไม่ยาวเกินไป สาวเอเชียอย่างเราใส่แล้วสวยใส่แล้วได้นะคะ ไม่ใส่แล้วแบบไม่ได้ดูตันหรือว่าดูแบบขายาวไปไหมอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งที่ปอชอบมากๆเลยค่ะกางเกง material เนี้ยปอเคยซื้อจากที่อื่นมานะคะ ตอนใส่ไม่เท่าไหร่แต่ตอนถอดเนี่ยคือแบบอึดอัดมันไม่ออกมันติดหนักมันติดเนื้อเราทุกคน แต่ตัวนี้ทุกคน material ข้างในเขาจะเป็นผ้าปกติทำให้ตอนที่เราใส่หรือถอดอย่างเงี้ยมันไม่ติดหนังอ่ะมันทำให้เราใส่แล้วถอดแล้วแบบง่ายมาก มันไม่ทำให้แบบรู้สึกว่าเรากำลังโดนแว็กซ์ขนขาอยู่อะไรเงี้ยชอบมากจริงๆทุกคนต้องไปดูกันกางเกงตัวนี้ คือมันต่างนะได้ให้ดูความแตกต่างสองตัวนี้เขาต่างกันนิดนึงนะเดี๋ยวปอจะขึ้นความแตกต่างไว้ให้ นี่ตัวนี้คือแบบนี้นะ อันนี้คือ ต้องมีทั้งสองตัวเอาจริงต้องมีจริงๆอ่ะต้องมีมากไม่มีไม่ได้ไม่มีตกเทรนด์จริงๆกางเกงสไตล์เลกกิ้งตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่600 บาทนะ และต่อไปค่ะคือเสื้อตัวนี้ที่ปอกำลังใส่อยู่เนี่ยที่ปออยากจะมาเฮยให้ดูกัน เป็นเสื้อที่แบบ อย่างที่บอกดูแบบดูเข้ากับอากาศเมืองไทยช่วงนี้ที่แบบมีแขนยาวตอนนี้ที่ไทยอาจหนาวนิดนึงปะขอหนาวนิดนึงใช่ปะแขนยาวแต่ยังมีความแบบมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยคือเขาจะมีแบบเป็น detail ตรงใต้นมเราทุกคนเป็น under boob detail ใส่แล้วแบบดูสวยดีชอบมาก แล้วปอชอบสีโทนนี้มากๆเลยอะตัวเนี้ยคือใส่กับกางเกงตัวเมื่อกี้ก็สวยหรือใส่กับกางเกงยีนก็สวยใส่กับอะไรก็สวยค่ะปอชอบซื้อแบบเสื้อ basic อย่างเงี้ยมาเยอะมากๆเพราะว่าปอว่าใส่อะไรก็สวยแบบดูเรียบร้อยหรือแบบดูเซ็กซี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ราคา 190 บาทค่ะเขามีสีเยอะมากๆเลยทุกคนแต่ปอชอบสีนี้มากที่สุดสีแบบนูดๆอะชอบดีใส่กับกางเกง PU ตัวนี้ก็สวยหรือใส่กางเกงยีนอะไรนี้ก็สวยเนาะต่อไปแน่นอนค่ะตอนนี้ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียหน้าร้อนแล้วนะคะปอก็จะต้องสั่งชุดว่ายน้ำมาอยู่แล้วเนาะนี่ทุกคนปอสั่งบิกินี่ตัวนี้มานะคะเป็น tie dye style เป็นแบบผ้ามัดย้อมอะไรอย่างงี้เนาะสีฟ้าสีสวยมากปกติปอเป็นคนไม่ค่อยใส่เสื้อผ้าสีฟ้าเลยแต่พอเห็นบิกินี่ตัวนี้แล้วแบบ <gasps> สีมันได้มันเข้ากับ summer มากนี่นะคะแบบนี้แล้วก็มากับตัว bottom แบบนี้นี่ปอสั่งไซส์เล็กสุดนะคะฟิตดีมากทุกคนต้องไปลองกันแต่ปอรู้สึกว่าบิกินี่เขาไม่ให้ return นะหรือว่าเขาไม่คืนนะดู measurement ดูไซส์ของเราดีๆนะคะว่าเราใส่ไซส์ไหนเนาะน่ารักมากและอย่างตอนนี้ tie dye ผ้ามัดย้อมแบบ print สไตล์เนี้ยมาแรงมาก trendy มากเลยจะต้องมานะคะจะต้องมากับบิกินี่คือใส่สบายอะ่ะน่ารักมากทุกคนชอบมากเลยอะบิกินี่ tops and bottom เซตนี้นะคะราคาเซตละ280 บาทนะแต่ถ้าคนไหนเป็นคนหน้าอกใหญ่นิดนึงตัวนี้อาจจะไม่รอดนะจะต้องไปดูสัดส่วนเขาดีๆอ่ะ item สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะทุกคนตัวนี้ปอไม่แน่ใจว่าที่ไทยจะสามารถใส่กันได้หรือเปล่านะแต่พอปอเห็นแล้วก็แบบ จะต้องมีจะต้องได้ปอสั่ง puffer jacket มาทุกคนที่ไทยไม่น่าจะมีหนาวถึงขนาดนี้นะคะแต่ที่ออสเตรเลียมันมีจังหวะหนาวที่ต้องใส่อย่างนี้ปอก็เลยสั่งตัวนี้มาแล้วปอชอบสีนี้มาก เนี่ยแล้วคือมันนิ่มมากแต่มันอุ่นมากสีน้ำตาลปอไม่มี puffer jacket สีนี้เลยนะมีแต่สีดำอะไรเงี้ยปอเป็นคนชอบใส่แจ็คเก็ตสไตล์นี้อยู่แล้วแบบ street นิดๆแต่ยังมีความแบบ เรียกว่าไงอ่ะมันดู street แต่มัน ยังดูแบบดูมีสไตล์เนอะ แต่ตัวนี้คือจะเป็นสไตล์ crop puffer jacket นะคะก็คือจะขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้ยาวเกินไปนะถ้าเกิดคนไหนเป็นคนตัวเล็กและอยากจะใส่ puffer jacket หรือว่าอยู่ต่างประเทศจะไปต่างประเทศจะซื้อแจ็คเก็ตอย่างนี้ค่ะปอนแนะนำให้ซื้อเป็น crop puffer jacket นะเพราะว่าถ้าเกิดมันยาวจะทำให้เราดูตัวเล็กตัวเตี้ยเข้าไปอีกนะคะยิ่งเราเป็นคนตัวเล็กกันอยู่แล้วเนาะแต่คือใส่แล้วน่ารักมากชอบมากตัวนี้คือไซส์ extra small นะทุกคน เขาน่าจะมาเป็นแบบสไตล์ oversize อะไรอย่างนี้นะ ราคาแจ็คเก็ตตัวนี้อยู่ที่ 890 บาทนะคะ ราคาดีมากสำหรับแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ย ทำไม ดีชอบรักมาก ได้จริง ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนมาทำวิดีโอ unbox เหอะแกะกล่องเสื้อผ้าแฟชั่น item ที่ปอชอบ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แบรนด์ SHEIN เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์หรือว่าทางแอปของเขาเท่านั้นนะ เขาไม่ได้มีขายแบบตามช็อปอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวปอจะลิงก์เว็บไซต์ของเขาไว้ให้ใต้คลิปนะ หรือว่าของที่ปอมาเห่อในวันนี้ไว้ให้ใต้คลิปเนาะ และใครอยากจะไปซื้อของจากเว็บไซต์ SHEIN อย่าลืมใช้โค้ด saranya c 15 เพื่อส่วนลดกันนะคะ เพราะว่าไหนๆจะซื้ออยู่แล้วก็เอาส่วนลดไปสิถูกไหม เสื้อผ้าราคาดีมากต้องไปลองดูกันค่ะทุกคนปอรู้สึกว่าตอนเมื่อแบบ2 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนยังไม่ค่อยสั่งซื้อของจากเว็บไซต์ SHEIN สักเท่าไหร่นะคนที่ไทยนะแต่ตอนนี้คือคนที่ไทยสั่งซื้อของจาก SHEIN กันเยอะมากทุกคนคือตอนนี้เริ่มแบบ เรียกว่าเริ่มเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกปอรู้สึกว่าการสั่งซื้อของจากต่างประเทศเสื้อผ้าอะไรเงี้ยปอรู้สึกว่าคนช็อปคนไทยเขายังแบบไม่ค่อยชินนะสำหรับปอนะที่ปอคิดนะแต่ตอนนี้คือแบบใครๆก็สั่งซื้อเสื้อผ้าจากเว็บไซต์นี้มันเหมือนกับมันง่ายมากขึ้นมันสะดวกมากขึ้นแล้วแบบเป็นสไตล์ที่อาจจะไม่เคยเห็นที่เมืองไทยอะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่ได้ส่งนานเนาะเพื่อนๆคนไหนชอบวิดีโอแนวนี้นะคะ try on แกะกล่องอะไรอย่างงี้เนาะคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปว่าวิดีโอต่อไปอยากจะมาให้ปอเหอหรือแกะกล่อง item อะไรนะคะบอกประมาณใต้คลิปนะมาพูดคุยกันปอหวังว่าเพื่อนๆคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะไว้เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะบ๊ายบาย